ครับสวัสดีครับพบกับเจวังยาวแลนด์นะครับผม
เนี่ยต้องทำให้ปิดแห้ง ไม่ได้เตรียม
วันนี้พบกับรายการ แอบหนีนะครับ
หนีแม่เที่ยว
แอบเลาะครับแอบเลาะแอบเลาะพูดผิดนะครับ ไปวันนี้ ผมจะพาไป ธารน้ำไหลบ้านนานะครับ ไป ตอนนี้ นี่ครับสมาชิกพวกผมนะครับ ซุมขี้เหล้าขี้เลาะนะครับผมพวกนี้ ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ธารน้ำไหลเลยครับไป ไปครับน้องๆหนทางยังอีกยาวไกล Go to ธารน้ำไหลอีกประมาณ30 กิโลเมตรนะครับผม ไป แล้วเจอกัน Let's go ไป
1 hour later.
นะครับ ตอนนี้เพื่อนก็แวะเติมน้ำมันอยู่นะครับผม แต่ผมจะเข้าห้องน้ำรอเพื่อนๆนะครับผม ไป เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ สักครู่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เล่นกล้อง ดูคนไม่เต็มนะครับผม
ล้นบะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ขออ่านเขาไอ้เหี้ย
ดูความนะครับ เพื่อนมันจะเอาน้ำมันใส่ขวดไว้ แต่มันไม่มีขวด
ก็ต้องทำแบบนี้แหละ
มันเทน้ำออก แล้วขวดมันเปียก มาสตาร์ทรถเอาขวดไปไว้ปลายท่อ
ไม่คือรางน้ำมันก็มีมันไม่เท มันไม่เทไง
รางน้ำมีมันไม่เทแล้วมันไปเทน้ำใส่ถังขยะแห้งเขา
ไอ้เหี้ย มันจะแห้งให้มึงไหม
ความอยากให้ขวดมันแห้ง
พอเถอะ พอเถอะ ใครอ่ะ
มันมีมาปนนิดเดียวเอง
หาทำเนาะ
ได้ปะ
ไปครับ เราจะเดินทางกันต่อแล้ว ไป let's go
2,000 years later.
เราก็ได้ทำการแวะซื้อเสบียงของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไหนโชว์เสบียงดิ โชว์เสบียงดิ โชว์เสบียงดิ เฮ้ยนี่เสบียง เสบียง เสบียง ไปรับมะม่วงเข้ามาเฉย โคตรมึนอ่ะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปนั่งกินชิวๆอยู่ริมน้ำนะครับผม ไป จะถึงแล้วครับ let's go เอาเลย นี่นะครับ กินขี้เหล้าขี้เบียร์ วันนี้เราก็มาถึงที่ธารน้ำไหลบ้านนาแล้วเรียบร้อยนะครับผม ขออนุญาตถอดแมสสักหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะลงไปหา ที่นั่งกินชิวๆนะครับผมอยู่ข้างล่างทางนู้นนะครับ
หาสาว
ไปเดี๋ยวเราจะไปหาสองสาวนะครับเดี๋ยวเราจะแจกวาร์ปนะครับผมไป
ไป
Let's go นั่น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 มานี่ครับนั่นนั่น นั่นนั่นมาดูทหารแก้ผ้านั่นนั่นนั่น
โอ้แม่สาวน้อย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทหารพกอาวุธไอสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวติดเลท
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไวเหลือเกินนะไอ้สัตว์
ติดเลทติดเลท
ครับผม ได้ครับผม อ๋อ ครับผม เท่าไหร่นะ โต๊ะนะ
ชมบรรยากาศ
เสียงชุดอยู่ นี่ตรงไหน
ตามมาเลยนั่นนั้น เดี๋ยวพี่จะพาไปหาสองสาว
ฟ้าน้ำใสเถอะ
ไปกินอะไร กินกะหรี่ กะหรี่ปั๊บ ขอเมนูจากพี่
นี่ครับไปขโมยมะม่วงเขามา
ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ธารน้ำไหลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับซุ้มขี้เราครับ นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับผม
เอาลงตอนนี้
มีไดไอซ์ด้วยนะครับผม กูบอกให้มึงเลือกไง
มึงก็ไม่เลือกเอานี้อัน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 นี้
แล้วก็อันนี้
ใจเองนะ
เอาตีนไหม
มีตั้ง800
กินตำไทยกันเปล่า
กิน
ท้องไม่ดี
ข้าว
มีลำไส้โต
ข้าว
เอา ไปเดี๋ยวขออนุญาต ดื่มดำบรรยากาศสักครู่นะครับผม
ข้าวก่อน
ไป แล้วเจอกันนะครับ ถ้ามีสาวๆเดี๋ยวผมจะพาไปขอวาร์ปนะครับผม แล้วเจอกันครับ
1 hour later.
ไปครับน้องๆพี่จะพาน้องๆเล่นน้ำพี่จะพาน้องๆเล่นน้ำอามลงมาเลยอาม อามลงมาเลยอาม อาม ฮะ ไปครับเดี๋ยว ผมจะไปหาพี่ๆพาไปหาพี่ๆครับ เดี๋ยวเราจะแจกวาร์ปนะครับไป
เอาไปดิเอาแก้วเลย เอ้าไอ้เหี้ยกูลงแล้วพวกมึงลง
นี่ครับ ผู้สาวผู้สาว
น้ำแดงไปนะ
ผู้สาวผู้สาว อันผู้สาวครับ ผู้สาวครับ บ้านผู้สาวอยู่ทางไหนครับ บ้านผู้สาวทางไหนครับ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเจอผัวเขาตอบเองครับ
สุดยอดเนี่ย
ได้ โอ้ยสำลักเหล้าไอ้เหี้ยมึงกินเหล้าอยู่แล้วน่ะเหล้าขาว
เขาดิ
อุ้ยเหี้ยกูไม่กินวันนี้กูงด มึงงดแต่มึงซื้อมันเป็นลัง
ไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปหาเลาะหาผู้สาวไป let's go
ปั๊ม ไอ้นั่นน้องเหรอ ลงมา ลงมา เร็ว
มันน่าจะเป็นทรายหมดเลยเนาะ
ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าสั่นแรงเลย เฮ้ยไม่เป็นไรมีกันสั่น
ไปครับ ผมตอนนี้ผมกำลังรอเวลาที่ รอแบบเจอสาวนะครับผมจะได้แบบ หาขอวาร์ปนะครับขอวาร์ป มึงอย่าเพิ่งมาถ่ายลงถ่ายรูปกูถ่ายคลิปอยู่ไอ้สัส <laughs> ไปครับเดี๋ยวผมพาไปเล่นน้ำนะครับผมไป let's go นี่นะครับเจ้าของกล้องของเรานะครับผม
แต่กล้องมือสั่นดิ เฮ้ยมึงลงดิเฮ้ย
ไอ้อาร์มลงมาดิ โดดน้ำไปหาโดดน้ำ
โดดอยู่ไหนอะ
ขึ้นแค่แล้วโดด ขึ้นแค่แล้วโดดลง แป๊บนึงเล่นก่อน
มิดคอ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 
ไอ้เหี้ยหิน
โดดอยู่ไหนวะ
มาแต่ผู้สาวบ้าน
กูจะต้องหายให้มา ถ่ายอย่าเกิน5 นาทีนะ
ได้
5 นาทีเปลี่ยนช็อต เริ่มลึกแล้วนะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่กูเนี่ยละเป็นดิ
ก็อะไรกูดิ
กูว่ายเป็นกูว่ายเป็นเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
เฮ้ยดูทางนู้น
ไหนทางไหนวะ เอ้ยลึกจริงลึกอยู่ลึกอยู่ลึกอยู่
ลึกแล้วเว้ย
เฮ้ยตรงนี้ลึกลึกลึก
ลึกอยู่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 
ลึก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 
ไอ้เหี้ยมึงอ่ะระวังโทรศัพท์ ไอ้มาร์คลึกนะ
ลึกอยู่ลึกอยู่ลึกอยู่ ลึกอยู่ลึกอยู่
ไป
ไม่ตัวมึงกับสูงเหี้ยอามเหี้ย
ตัวกูไม่ถึงมั้ยเนี่ย
แต่กูเนี่ยตัวเตี้ยเหี้ย
เฮ้ยกูจะลอยไปพวกมึงนั่นแหละ มิดมิดมิดเอะ เอะเอะ แล้วมันลอยน้ำเป็นเนี่ย เออ จะได้หายห่วงเลยเพื่อนกูหายหัวแล้ว เพื่อนกูหายหัวแล้ว
คนมิดอ่ะ มิดมึงก็ถ่ายกล้องหน้าดิควาย พอแล้วไอ้เหี้ยครบ5 นาทีแล้วมั้ง
ยัง
เปลี่ยนช็อตดิ นอนแล้วกูไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ขอสัมภาษณ์หนะครับ อาการตอนนี้คุณเป็นยังไงครับ
กำลังจะตายครับ
คุณช่วยคุณช่วย เออ
เออช่วยหน่อย
สลับกล้องหน้าก่อน สลับกล้องหน้าวะ
ไปเดี๋ยวผม ขออนุญาตขึ้นไปกินข้าวสักหน่อยนะครับ ไป
Let's go. เดินทางไกลไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า
โอ้ยสัตว์เลย
ฝุ่นแม่งลงข้าว
โอ้จอนหาย
ท่านอามครับ รีวิวอาหารหน่อยครับ
ก็รสชาติก็เผ็ดเกินไป ก็เปรี้ยวเกินไป ก็หวานเกินไป ก็แดกดีกว่า
<laughs> โอเคสัส
บ่กินดีกว่า
แจกวาร์ปหน่อยนะครับ แจกวาร์ปมีช่องทางการติดตามช่องไหนบ้างครับผม
เฟซบุ๊กครับ IG แล้วก็ไลน์ครับ
ขอ IG นะครับ พูดชื่อมาสักหน่อยครับ
ARMCH_CK ครับ แล้วก็ Facebook CHAKKRIT เว้นวรรค CHANKSIAO ครับจากกิจจันเขียวภาษาอังกฤษครับ
ครับผมแล้วพี่มาร์คครับพี่มาร์คครับ ช่องทางการติดตามได้ช่องทางไหนครับบ้างครับ
มีสองช่องทางครับ
มีช่องคลอดกับรูตรุดเหรอครับ <laughs> ไม่ใช่มึงหันมา
เล่นกูหมดเลย
<laughs> มีช่องไหนบ้างครับผม
ช่อง 3กับช่อง 4เดี๋ยวแปะไว้ให้
อ๋อได้แปะไว้ให้ โอเคครับโอเค แล้วน้องม่อนล่ะครับ
Facebook อย่างเดียวครับ
Facebook บอกชื่อ Facebook ได้ไหมครับผม
RATTANASAK ครับเป็นวรรค BUNTIM นะฮะรัตนศักดิ์บุญทิมภาษาอังกฤษนะครับ
ครับผม
โสดไหมครับ
โสดสนิทเลยครับ
แน่ใจนะครับ แล้วคนที่ตกตอรี่มานานคือใครครับ
น้องสาวน้องสาว อ่ะแล้วนี่แหละครับผม ช่องทางการติดตามได้ช่องไหนบ้างครับผม
เฟซบุ๊กครับผม
Facebook อะไรนะครับผม
สุขสันต์นะฮะ เขียนไปสุขสันต์คนโกศ
สุขสันต์สุขสันต์วันเกิด
เออ
วันเกิดสุขสันต์เต็มปี
เออ What the เออเออ
อยู่ดีส้มตำขึ้นมาเลย
มามามา
นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ก็แล้วกันนะครับผมไป เดี๋ยวขอเวลากินข้าวสักหน่อยแล้วผมจะพาลงไปหาแจกวาร์ปสาวๆนะครับผมไป let's go.
2,000 years later.
ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาไป survey ดูสักหน่อย ไปครับผมจะพาไปดูบรรยากาศแถวๆฝั่งนู้นนะครับ ไปตามผมมาเลยนะครับ ไป let's go.
ไปครับน้ำนอนเดี๋ยวพี่จะพาไปขอวาร์ปมาแจกน้องๆนะครับไปตามพี่มา
มา
พี่คะ
นอนนอนนอน ครับผมครับ
ไป
ไปตรงข่าวได้ประเดิมเลย
ต้องบอกว่าอะไรดี
สวัสดีครับน้องน้องชื่ออะไรบ้างครับ ไป
พ่อ
ไปดิ
มาตามมาเร็วๆ
ตามมาดิไปดิ เอาพี่มาไป
มา เร็วๆมา
ไหนอ่ะ
มานี่
อ๋อจ่ายแล้วเนี่ยเอาดิ มันมีหินน่ะ เอาดิ
เร็วๆ
เอาดิน้องครับไปเดี๋ยวครับ น้องชื่ออะไรมาครับนี่
น้องชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อตาน้องอีกคนนึงอ่ะ
คนนี้นะครับ
ชื่อปิ่นแล้วน้องคนนี้ครับ เอามาจากอยู่ไหนกันครับนี่ สระแก้วอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ก็บอกสระแก้ว
ครับครับถามดิ เรียนอยู่มอะไรกันครับนี่ชั้นไหนม.3แล้วเนาะม.3เหมือนกันแล้วจบยัง ไปต่อไหนกันครับนี่ วังน้ำเย็นโอ้ พี่ขอ warp ได้ไหมแจก warp ให้พี่ได้ไหม
มี IG ไหมครับ
IG เฟซบุ๊กเนี่ย
ได้เล่นไหม ว่าน้องได้เล่นไหม อ่ะแจกหน่อยครับแจกหน่อย ใจเย็นนะน้องๆพี่กำลังขอให้ บอกชื่อมาเลยก็ได้ มาใกล้ๆ
นี่ โอเคครับ อีกคนนึง ยิ้มไรยิ้มไร โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม ไป
ไปไหนวะ
Đôi mắt long lanh như là một tàu xin cờ như anh cũng phải điên đầu. Rolex sơ mi nhìn thật đẹp trai, hai đứa yêu nhau nữa là đúng bài. Em ơi ok thì tới luôn, nắm chặt tay em còn là mới buồn. Gucci Dior hay là LV, chỉ cần em thích em cứ mang đi. Facebook em chẳng em follow, anh cưa những em mới bao đầu. Gặp mặt lần đầu em Zalo, hậu TikTok cơ tay gato. Chân chính tình trường là chuyện bình thường, yêu nhau say đắm thì mình lên phường. Mẹ đừng nhiều lòng anh là bad boy, đơn giản anh yêu là anh cưới thôi.
ครับน้องๆ เมื่อกี้พี่ไปฝั่งนู้นมา คือมันมีเยอะอยู่แต่ เข้ามากับผัว <laughs> พี่เลยไม่กล้าขอพี่กลัวโดนส้นตีนเขานะครับน้องๆ ไปตอนนี้ตามพี่มา
Đôi mắt long lanh như là một đồng, xin cờ như anh cũng phải điên đầu.
มาด้วยกัน ดีมา
Rolex sơ mi nhìn thật đẹp trai, hai đứa yêu nhau nữa là đúng bài. Em ơi ok thì tới luôn, nắm chặt tay Em còn là mới buồn, Gucci Dior hay là LV, chỉ cần em thích em cứ mang đi. Facebook em chẳng em follow, anh cứ
เออ
ไปดิ
những bông mấy bao
มึงกล้าไปกูก็ไปเอา
lần đầu em Zalo,
ไปไหม
TikToker với gato, chân chính tình thương là chuyện bình thường, yêu nhau say đắm tình lên phương. Mẹ đừng hiểu lầm anh là bad boy, đơn giản anh
แบบโลตะกล้องอะ
anh bình thường thì không ai nhức đâu, khoan khoan nghe
สวัสดีครับ
đào hoa lãng tử anh có đủ nha,
ไม่กูบอกเลย
เอาไหม
กูมาทำงานนะครับ ชื่ออะไรบ้างครับพี่ ครับสามารถคนเมาครับ
นี่ ไม่นะแต่ละคนไม่เมาเลยน่ารักทั้งนั้นเลย
พี่ทำ YouTube ครับ ช่องกูชื่อช่องอะไรวะ
เอากูมึงถามกูจะรู้ไหม
ไม่กูเพิ่งเปลี่ยนไงเนี่ย
ตอนแรกมันเป็นไร จะค่อยไปดูเดี๋ยวบอกเขาอีกทีหนึง
อ๋อ
เอาชื่อเฟซผมก็ได้พี่19ครับพี่
เท่ากันเลยเป็นน้อง
เป็น
ผมเพิ่งเริ่มทำเอง
อันนี้ไงมันก็พิมพ์ช่องอะไรนะบักอะไรนะ
ไม่ใช่อันนี้กลัว
บักจอมลอมเจไงมันจะขึ้นอยู่
เอาลงยูทูบเหรอ
ไม่ต้องพูด
พี่เล่นไอจีกันไหมครับเล่นไอจีกันไหมครับ ไม่ผมจะแจกวาร์ป
เฟซก็ได้ครับเฟซไอจี
เฟซไอจีก็ได้ครับ เฟซก็ได้ครับ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไอจีแล้วค่อยไปตัดใส่เอาง่ายกว่า
ไม่ก็ส่องก่อนส่องแล้วค่อยถ่ายทีหลัง
พี่จะส่องไอจีดูด้วยนะไม่
โอเคครับ
อีปอมึงได้ปิดเน็ตยัง
ครับโอเคครับ
ของกูมันเดียว ให้กูเปิดให้ไหมล่ะเออ
ครับผมขอบคุณครับ คนหนึ่งให้ยัง ให้ครบยัง
ครับ ให้แล้วก็อย่าลืมไปกด follow เขานะครับผม ไปแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะขึ้นไปจบคลิปแล้วไปบ๊ายบายน้องๆ
จบคลิป
2,000 years later.
ครับสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมส่วน EP ต่อไปผมจะพาไปที่ไหน ก็ ติดตามให้ดีๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ